You now. I need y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 ou.
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Black Rangers นะครับ ก็เอ่อ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์กับทุกคนมากนะครับ ก็ผมได้ตัวนี้มาแล้วนะ แต่สุ่มด้วยสุ่มด้วย ruby ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ารอดูคลิปรีวิวนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ตัวนี้ผมสุ่มได้ตอนอ่าอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสักเอ่อ เก้าโมงกว่าๆนะประมาณเก้าโมงยี่สิบนะครับ แล้วก็มันมีตั๋วกาชาแจกมานะครับ ผมก็เลยกดสุ่มนะ เฮ้ยแล้วมันได้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ อ่ะนี่ก็เมื่อเมื่อกี้ก็เห็นรูปไปแล้วนะครับ ก็ เออนะ ได้มาได้ได้มายังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็โอ้โห ก็ ความจริงเดือนนี้ผมก็คิดว่าผมก็น่าจะไม่เปิดแล้วนะ ก็ คือมันได้ไปอ่ะกดไปแค่สามร้อยนะครับ ทุกคนก็คงเห็นคลิปไปแล้วแหละเนาะ ก็เออก็สุ่มได้อีกอ่ะ ก็คือถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าสามร้อย ruby ที่เสียไปไม่สูญเปล่านะครับ ก็ทดแทนกันได้นะครับ ก็ ถามว่ากดได้ไหมที่สามร้อย ruby ผมมันกดไม่ได้นะครับ แต่คือกดได้ตั๋วมาไง มันก็ รู้สึกไม่เสียดายสามร้อย ruby นั้น ก็วันนี้ผมก็จะมาอ่า ดูให้ทุกคนได้ดูการใช้งานนะครับ ว่ามันโหดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันวันอ่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีคลิปรีวิวเต็มๆนะครับ แล้วก็มีข้อมูลบอกด้วยนะครับ โอเค อ่า จะเล่นให้ทุกคนให้ดูให้ทุกคนได้ดูสักประมาณอ่าสามครั้งนะครับ ก็หก ใช้ไปหกคนโนนะแต่มันมีแปดนะครับผมจะเล่นแค่สามครั้งก็พอนะครับ ก็จะไม่ให้ทุกคนได้เห็น ได้เห็นเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้พอรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ ก็ดู reaction ไปก่อนละกันนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ตอนนี้ตัวเกมอัปเดตไอใส่ไวไวพริบตีป้อมได้แล้วนะ แต่ไม่ไม่ไม่ใช่กับ พี วี พี นะครับ พี วี พี ยังตีไม่ได้ พี วี พี ยังเหมือนเดิมนะครับ แค่ตีกับป้อมใน stage พิเศษเท่านั้นนะครับ เฮ้ยตัวตัวค่อนข้างที่จะถึกเลยนะครับ ก็มันจะมี skill รวมตัวกันใช่ไหมทำให้ศัตรูเกาะกลุ่มใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ จะมีรูป stun ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงนี่ไงเห็นไหม อ่า นี่ไงนี่ไงครับ เห็นไหมเห็นไหม เออ ก็เป็นตัวป่วนที่ดีนะครับทำให้ศัตรู คือมันยกเลิกทักษะอมตะด้วยไง เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่คลิปรีวิวสิ อย่าเพิ่งพูดไปนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม skill มันก็จะกระโดดขึ้นมาไง กระโดดขึ้นมาแล้วก็ โจมตีที่หัวศัตรูนะครับ มันก็จะทำให้ศัตรู อ่าอยู่รวมรวมตัวกันนะครับ มันจะทำให้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือบางทีมัน เออมันมัน มันบางทีฝั่งตรงข้ามมันจะอ่ารับไม่ทันนะครับ ก็คืออย่างเช่นแบบ เขาเรียกว่าไงมัน stun ด้วยไง เออ แล้วก็มันยกเลิกทักษะอมตะด้วยไง แล้วก็ทำให้ศัตรูรวมตัวกันนะครับ มันก็จะป่วนได้ดี แล้วก็มันสามารถให้ทีมเราเจาะเขาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค เจอกับทีมนี้นะครับ โอเค มา เล่นเล่นเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่า skill ติดดีหรือเปล่านะครับ อ่า อ่า ลองดูนะครับ ตัวค่อนข้างถือว่าจะ เอ่อ ตายยากอยู่ มีค่าแฝงอยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหม skill ที่มันกระโดดนะครับ เนี่ย ผมมองว่าใช้ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันปล่อยตัวมาได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ความสาในส่วนของความสามารถ hyper ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอ่อ ความสามารถ hyper นี้ก็จะเป็นทางเสริมแหละ อืม ก็บอกบอกไว้แค่ว่าทางเสริมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูคลิปรีวิวเต็มๆนะครับ คือก็ เนี่ย ก็ ถือว่าใช้งานดีนะครับ ถือว่าถึกนะครับ พลังโจมตีกายเดิมถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่บอกนะครับ ไม่บอกเป็นตัวเลขนะครับ เฮ้ยโดนตัวอะไรฆ่า เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรฆ่ามันเนี่ย อ่าโอเคเขาพัดผมก็พัดนะครับ โอเคครับผม อ่า step นี้เลยนะครับ ก็พัดมาพัดกลับนะครับ ลงน้ำแข็งแล้วก็ลงขีปนาวุธนะครับ ไม่จำเป็นต้องระดับซันรี่ก็ได้นะครับ มันก็ถือว่ารุนแรงนะครับ ถ้าเขาไม่ติด buff นะครับ บางทีคนคนอ่าบางทีพวกเราซวยไงคือเขาติด buff นะครับ หรือติดอมตะเนี่ยมันยิงขีปนาวุธไปสูญเปล่านะครับ ก็ทำให้ทีมเขานี่แข็งแกร่งเลย เออเนาะ จับตาดู skill มานะครับ ก็ อืม ก็ถือว่าติดดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าป่วนได้ดีนะครับ เออเนาะก็ถือว่าป่วนได้ดีอยู่นะสำหรับตัวผมนะครับ ก็ผมเอามาใช้แทนตัวของอ่า ตัวของเจ้าบลาวบาร์บีคิวเลยเออ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะครับโอ้โหพูดผิดเลย น่าจะใช่อะ น่าจะใช่นะครับ เออ ใช่ละ ผมเอาบาร์บีบาร์บาร์บีคิวออกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ อ่าโอเค มาดูรอบสุดท้ายกันนะครับ เน้นที่ธาตุไฟนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะ ทีมนี้มีธาตุไฟอยู่สามตัวนะครับ ก็ max ทั้งทีมด้วยนะครับ เขาก็น่าจะปล่อยตัวเร็ว มากๆนะครับ ก็ ข้อดีของตัว max นี่คือ เอ่อ มันก็ปล่อยตัวได้เร็วเลยเนาะก็ก็จะถึกขึ้นนะ ค่า status ต่างๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ พลังโจมตีก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อจากนี้ก็เก็บ ruby ยาวแล้วฮะ ทั้งตั๋วทั้งอะไรนะฮะจะเก็บไปเดือนหน้าเลยละกันนะครับ คือเดือนนี้ก็ได้แล้วนะ ตัว stage event ก็ไม่น่าจะมีคลิปเปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็ ไอ ดี ไอ ดี สามอ่า ไอ ดี สาม ไอ ดี สองนี่ผมบอกทุกคนแล้วกัน อ่า คือผมกำลังจะทำเขาเรียกว่าอะไร comeback campaign อะที่แบบยินดีต้อนรับการกลับมานะครับ ผมก็จะไม่เข้าเกมประมาณหนึ่งเดือนนะครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็เลย ไอ ดี สอง ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบยาวนานมากนะครับ ก็จะมีแต่ ไอ ดี สามนะที่จะทำคลิปนะครับ แต่ส่วนมากก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้มันจะมีแข่งกีฬาครับผมอ่ะ เออเนาะวอลเลย์บอลชายหาดด้วยสิ ก็ไม่ค่อยมีเวลาต้องได้ซ้อมนะครับ ก็เออเดี๋ยว ไอ ดี สาม นะครับ มันก็จะมีเดี๋ยวจะทำที่เปิดกล่องที่เขาเรียกว่าอะไรทำ quest เปิดกล่องสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มันว่าปัจจุบันมันได้อะไรบ้างนะครับ มันเหมือนมันเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับ อืม เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเป็นจะมีคลิปอะไรอีกอะเปิดเขาเรียกว่าอะไรอะเออไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนได้ลุ้นกันดีกว่านะครับ มันจะมีคลิปหนึ่งที่เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน ทุกคนก็น่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่มันมันจะมีมันจะมีนั่นมันจะมีอยู่นั่นสิ่งหนึ่งนะครับ คนทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะว่าสำหรับ ไอ ดี ใหม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ เออเนาะมีลุ้นแสงมืดด้วยนะครับอ่ะบอกแค่นี้ก็พอนะครับ น่าจะเดาออกละโอเคอ้าวผมเล่นผมเล่น ผมบอกว่าจะเล่นกี่ครั้งนะ จะเล่นแค่สามครั้งใช่ไหมโอเคพอละเออเดี๋ยวไว้ค่อยดูคลิปรีวิวเต็มๆแล้วกันนะครับ ก็พรุ่งนี้จะทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Black Rangers ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ